สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Traveling with Science รายการท่องเที่ยวที่จะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าจริง ๆ แล้ว วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงกระแสที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นกระแสของการรักสุขภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ หรือว่าทานอาหารคลีนค่ะ วันนี้ค่ะรายการ Traveling with Science ของเรานะคะ ไม่ยอมตกเทรนด์นี้แน่นอนค่ะแพมก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยค่ะ ครัวใส่ใจค่ะ ฟังแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้น่าสนใจกว่านี้แน่นอนค่ะ เพราะเราจะมาดูกันว่าอาหารคลีนนั้นจะให้ความรู้ในเรื่องวิทยาศาสตร์ในด้านใดบ้าง แต่ที่แน่ๆค่ะ ใครที่กำลังทานอาหารคลีนและอยากจะรู้ว่าอาหารคลีนนั้นช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า วันนี้รายการเรามีคำตอบค่ะ
When you broke down, I didn't leave you. I was by your side. So where are you now that I need you? Where are you now that I need you? Where are you now that I need you?
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้แพมก็ได้เข้ามาอยู่ในครัวใส่ใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ไม่เชื่อว่าในใจกลางเมืองอย่างนี้นะคะ จะมีสถานที่แบบนี้อยู่ แล้วก็ถ้ามองไปรอบๆนะคะ เราก็จะเห็นแปลงผักค่ะ ที่พี่อ้อมเขาไปใช้ในการทำอาหารที่นี่จริง ๆ เลย เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่อ้อมด้านในกันเลยค่ะ ตามมาเลย
I feel the water flow as I watch him go. Boy, life is cynical.
และตอนนี้นะคะแพมก็ได้อยู่กับพี่อ้อมนะคะ เจ้าของครัวใส่ใจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อมแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ก็อ้อมค่ะ ชื่อจริงชื่อชรินาง่วนสำอางนะคะ ค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากทราบค่ะทำไมพี่อ้อมถึงตั้งชื่อที่นี่ว่าครัวใส่ใจคะ
จริงๆคำว่าใส่ใจก็เป็นคำง่ายๆภาษาไทยนะคะ ซึ่งมันก็สืบเนื่องมาจากการที่เรามีที่นี่ เพราะว่าเราอยากจะชวนให้คนเมืองเนี่ยหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย ค่ะ
ก็แพมก็ทราบมาว่าการเกิดของครัวใส่ใจเนี่ย มีความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยอยากให้พี่อ้อมช่วยเล่าให้คุณผู้ชมสักนิดค่ะ
ได้ค่ะก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนครอบครัวเราก็ทำงานเหมือนคนในเมืองอะนะคะก็แน่นอนเช้าก็ไปทำงานบนตึกสูงเย็นก็กลับบ้านบางทีก็ไป eat out กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งคนในครอบครัวเราไม่สบายนะคะแล้วก็เป็นโรคที่ค่อนข้างจะหาได้ยากมันก็หันกลับมาทำให้เราเนี่ยหันกลับมามองพฤติกรรม ว่าพฤติกรรมที่เราใช้อยู่เนี่ยมัน สอดคล้องกันไหมกับวิถีธรรมชาติหรือว่ามันเป็นตัวต้นเหตุอะไรไหมที่ทำให้เดี๋ยวเนี้ยสมัยเนี้ยคนเราเกิดโรคแปลกๆมากมายใช่ค่ะก็เป็นจุดที่ทำให้หันกลับมามองแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วมันก็เป็นแรงบันดาลใจเรื่องอื่นๆด้วยเช่นลูกเราก็ยังเล็กเราก็อยากให้เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เหมาะแก่การเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของครัวใส่ใจ
ใช่
ค่ะที่นี่นอกจากจะเป็นครัวที่มีอาหารแล้วเนี่ยแพมทราบว่ามีการเปิดให้น้องๆเด็กๆเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกผักด้วยอยากให้พี่อ้อม
ใช่ ก็อย่างที่บอกว่าใส่ใจเราเนี่ยพยายามจะตอบโจทย์วิถีชีวิตของคนในครอบครัวของคนใกล้ตัวเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนอกจากที่เราจะหันมาปรับเปลี่ยนเรื่องของการทานอาหารที่ ปลอดภัยแล้วก็ยังมีเรื่องของวิถีชีวิตที่อยากให้คนใกล้ตัวเรารู้ว่าจริงๆแล้วการใช้ชีวิตใกล้เคียงกับธรรมชาติหรือไม่เบียดเบียนธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปนัก อันที่3ก็คือว่าอยากให้เด็กๆในเมืองรุ่นของลูกเราเนี่ยค่ะได้เติบโตมาแบบยังรู้จักแหล่งอาหารที่เขารับประทาน
ใช่เนาะเพราะว่าเด็กสมัยนี้ก็
ใช
กิน่อาหารได้หมดไม่รู้ว่า
เด็กเดี๋ยวนี้คือมาในจานแล้วไงคะแล้วก็ไม่ผ่านกระบวนการทำด้วยบางทีแค่เข้าไมโครเวฟก็ทานได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วที่มาเป็นยังไง เดี๋ยวนี้อาหารมันง่ายขึ้น
ใช่
ค่ะแล้วตอนนี้รวมระยะเวลาตั้งแต่เปิดครัวใส่ใจมากี่ปีแล้วคะพี่อ้อม
ก็จริงๆประมาณ5-6ปีนะคะพี่ก็บอกไม่ถูกว่าจริงๆเราเริ่มเปิดตอนไหนเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็ทำตอบโจทย์วิถีชีวิตเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
แรกๆนี่พี่อ้อมทำเองทุกอย่างเลยไหมคะปลูกผักอะไร
ไม่หรอกค่ะมีคนทำเนี่ยมีทีมงานที่น่ารักเพราะว่ายังไงเราก็ยังใช้ชีวิตแบบคนเมืองอ้อมก็ยังทำงานแล้วก็ยัง
อ๋อ ค่ะ
จะต้องมีหลายอย่างที่จะต้องดูแลอะค่ะแต่ว่าเราโชคดีที่เรามีทีมงานที่เหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันก็อาจจะเริ่มจากแค่2-3คนแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วตอนนี้พี่อ้อมสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่เริ่มทำครัวใส่ใจแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์
จริงๆต้องบอกว่ามันดีขึ้นทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะ
ค่ะ
อ้อมไม่เคยบอกใครว่าการกินอาหารแบบนี้จะทำให้เราสุขภาพดี 100% อาหารไม่ใช่ยานะคะแต่ว่าการทานอาหารที่ดีมันทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงในการสัมผัสกับพวกสารพิษหรือสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เมื่อเราทานอาหารที่มีที่มาที่ไปเอื้อกับสิ่งแวดล้อมเอื้อกับธรรมชาติแล้วเนี่ยจิตใจเราก็จะดีไปด้วย
ค่ะ ก็คือผักทุกอย่างในที่ครัวใส่ใจเนี่ยเป็นแบบปลอดสารพิษหมดเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเราเรียกมันว่าไร้สารพิษนะคะไร้สารพิษหมายความว่าทุกกระบวนการตั้งแต่การเลือกเมล็ดพันธุ์จนถึงปลูกจนโตเก็บกินเนี่ย เราไม่มีการใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีหรือสารปรุงแต่งอะไรเลยนะคะรวมถึงไข่หรือเห็ดหรือปลาที่เรานำมาใช้อย่างไข่เราก็จะเป็นไข่ที่เลี้ยงในฟาร์มเปิด
ค่ะ
แล้วก็ไก่ก็จะเลี้ยงแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ปลาก็จะเป็นปลาที่มาจากประมงพื้นบ้านซึ่งไม่ผ่านการ แช่ฟอร์มาลีนหรือไม่ผ่านกระบวนการที่ปรุงแต่งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะพยายามให้สอดคล้องกับวิถีธรรมชาติมากที่สุด
คือพี่อ้อมใส่ใจทุกกระบวนการเลย
ใช่เพราะมันคือชีวิตของเราไงคะอย่างที่บอก
ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะแล้วหนูอยากทราบค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสอาหารคลีนมาแรงมากๆเลยสำหรับตัวพี่อ้อมเองพี่อ้อมคิดว่าอาหารคลีนเนี่ยมันคืออะไรคะ
เออจริงๆต้องออกตัวก่อนนะว่าพี่ก็ไม่ได้ติดตามกระแสนะคะก็ไม่แน่ใจว่าอาหารคลีนที่เขากำลังพูดถึงเนี่ยเป็นยังไงแต่ถ้าถามว่าอาหารคลีนในมุมของใส่ใจเป็นยังไง คอนเซปต์ของพี่ที่เริ่มทำที่นี่คือทำยังไงเราถึงจะหยุดเอาพิษต่างๆทั้งหมดเนี่ยเข้าร่างกายหรือลดให้น้อยที่สุดนะคะซึ่งมันหมายความถึงว่าเราต้องคัดเลือกตั้งแต่กระบวนการที่มาของวัตถุดิบอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อตะกี้นะคะคือมาด้วยวิถีที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด อันที่สองก็คือเราไม่มีการใช้วัตถุดิบอะไรเลยที่ผ่านกระบวนการที่สามารถทำให้มันเก็บได้นาน
อืมเช่นหมักดอง
ไม่ว่าจะเป็นหมักดอง ผ่านอะไรก็ตาม
ใช้สารอะไรยืดอายุ
ผ่านอุตสาหกรรมหรือว่าใช้วัตถุกันเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราปรุงรสน้อยมากคือเราใช้เฉพาะเครื่องปรุงที่ก็เป็นเกษตรอินทรีย์เหมือนกันนะคะก็คือซีอิ๊วขาวที่เป็นเกษตรอินทรีย์เกลือที่มาจากเกลือธรรมชาติเกลือทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการทอดไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผักต่างๆเนี่ยถ้าสามารถกินสดได้เราก็แนะนำให้กินสดเพราะว่าคุณภาพหรือว่าสารอาหารก็จะยังคงอยู่นะคะ
ใช้น้ำมัน ค่ะ
ต่อเนื่องไปจนถึงเรื่องของภาชนะที่ใช้นะคะเราก็จะใช้ภาชนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราจะไม่ใช้ถุงพลาสติกเราจะไม่ใช้กล่องโฟมเราจะไม่ใช้อะไรที่มันมีสารระเหยออกมากับ
ค่ะ โฟม อืม
อาหารได้นะคะ
ค่ะ
กระบวนการจัดส่งเราก็พยายามจัดส่งให้อยู่ในระยะเวลาที่อาหารยังคงคุณค่าของมันได้ไม่แนะนำให้นำไปอุ่นไมโครเวฟหรือไม่แนะนำให้เก็บข้ามคืน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอาหารคลีนสำหรับพี่คืออะไรคืออาหารที่สะอาดทั้งเวลาที่มันเข้าไปในร่างกายและเป็นอาหารที่สะอาดต่อสิ่งแวดล้อมคือ
ค่ะ
ไม่สร้างมลพิษปนเปื้อนคงเหลือให้กับสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเคมีต่างๆหรือว่าพวกภาชนะต่างๆ
อืมค่ะก็เท่าที่แพมได้ศึกษามาอาหารคลีนก็คืออาหารที่เหมือนที่พี่อ้อมพูดแหละค่ะคือผ่านกระบวนการทำที่น้อยนะคะปรุงน้อยแล้วก็ให้มันคงอยู่กับความเป็นธรรมชาติมากที่สุดโดยที่ไม่หมักไม่ดองไม่ใส่สารกันเสียต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วแพมอยากทราบอีกอย่างหนึ่งค่ะว่า อาหารคลีนเนี่ยพี่อ้อมคิดว่าให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างคะ
ก็จริงๆในเมื่อเราคัดเลือกวัตถุดิบขนาดนี้แล้วเนาะเราปรุงรสอย่างใส่ใจแล้วเนี่ยก็อย่างที่พี่บอกในตอนต้นว่าอะไรก็ตามที่มันแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายเรายิ่งมันน้อยเท่าไรมันก็ยิ่งทำให้ร่างกายเรามีความเป็นธรรมชาติถูกไหมคะความเป็นธรรมชาติก็คือเขาก็ดูแลตัวเองได้ด้วยภูมิคุ้มกันของเขาเขาสามารถที่จะ ทำงานน้อยลงในการที่จะต้องขจัดของเสียต่างๆออกเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้สุขภาพกายเราดีแล้วก็ยังอยากฝากถึงคุณผู้ชมเรื่องสุขภาพใจเพราะพี่คิดว่าสุขภาพใจเนี่ยก็เป็นที่มาของสุขภาพกายที่ดีถ้าเรารู้ที่มาของอาหารเราเราใช้ชีวิตให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติมากขึ้นจิตใจเราก็จะเบิกบานเวลาจิตใจเราเบิกบานร่างกายเราก็จะดีไปด้วย
ก็เรียกว่าสมดุลทางร่างกายและจิตใจนะคะ นอกจากประโยชน์ที่พี่อ้อมได้พูดถึงนะคะสำหรับอาหารคลีนนะคะแพมก็เชื่อว่ายังมีสาวๆหนุ่มๆอีกหลายคนนะคะที่เลือกรับประทานอาหารคลีนเพื่อที่จะลดน้ำหนักค่ะวันนี้นะคะแพมมีข้อมูลดีๆนะคะจากเว็บไซต์องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะในเรื่องของการทานอาหารคลีนว่าลดน้ำหนักได้จริงไหมมาฝากกันเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การรับประทานอาหารคลีนนั้นสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะ เพราะว่าอาหารคลีนจัดอยู่ในประเภทอาหารที่มีแคลอรี่น้อย แต่อย่างไรก็ตามการลดน้ำหนักด้วยวิธีนี้ อาจไม่ได้ผลมากนัก เพราะอาหารคลีนส่วนใหญ่จะเป็นผักและผลไม้ไม่เติมแต่งรสชาติมากมายทำให้คนที่รับประทานอาหารเบื่อง่าย แต่ถ้าอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ผลจริง ๆ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรรับประทานอาหารแบบ If it fits your macros คือการรับประทานอาหารในแบบที่เหมาะกับความต้องการของร่างกาย ที่ประกอบด้วยโปรตีน ไขมัน แป้ง หรือสารอาหารอื่น ๆ ที่ร่างกายต้องการต่อวันในปริมาณที่พอดีค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะไม่อ้วนแน่นอน
Where the skies blue to the end.